สวัสดีค่ะกลับมาพบกับครูจาอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการบอกตำแหน่ง การนำไปใช้นะคะ การนำการบอกตำแหน่งไปใช้ครั้งที่สองนะคะ หลังจากครั้งที่แล้วนะคะ เราเรียนเกี่ยวกับการบอกตำแหน่ง โดยเราต้องรู้เงื่อนไขของการบอกตำแหน่งครั้งนั้นใช่ไหมคะ ครั้งนี้เรามาดูเกมปาเป้านะคะ ในเกมปาเป้าก็จะมีคะแนนนะคะ คะแนนระบุว่าแต่ละสีปาเป้าเข้าไปได้ กี่คะแนนนะคะ ทีมที่แข่งกันก็มีทีมสีแดง สีเขียว สีฟ้า แล้วก็สี เหลืองนะคะ เงื่อนไขที่คุณครูกำหนดให้นะคะ ก็คือทีมที่ได้คะแนนมากที่สุด จะได้เป็นอันดับที่หนึ่งนะคะ ต่อไปเรามาดูก่อนว่าทีมสีแดงได้กี่คะแนนอ่ะเรามาดูที่เป้าสิคะ ทีมสีแดงปาลงไปตรงพื้นที่ที่เป็นกี่คะแนนคะ กี่คะแนนเอ่ยห้าคะแนนนะคะ ต่อไปเรามาดูที่สีเขียว สีเขียวปาเข้าไปตรงกี่คะแนนคะสิบคะแนน ต่อไปสีฟ้า ที่สิบห้า แล้วก็สุดท้ายสีเหลืองได้ ตรงเป้าตรงกลางเลยยี่สิบคะแนนใช่ไหมคะ อ่าพอเราได้คะแนนแล้ว ทีมสีแดงได้ห้าคะแนน สีเขียวได้สิบ สีฟ้าได้สิบห้า แล้วก็สีเหลืองได้ยี่สิบ ทีมที่เป็นอันดับที่หนึ่ง เด็กๆรู้ไหมคะว่าสีอะไร เมื่อกี้เงื่อนไขที่เรากำหนดให้ก็คือ ทีมที่ได้คะแนนเยอะที่สุดมากที่สุดนะคะ เป็นทีมที่ได้อันดับที่หนึ่ง เพราะฉะนั้น ทีมไหนได้คะแนนเยอะที่สุดคะ ก็คือทีมสีเหลืองนั่นเองนะคะ ได้กี่คะแนนเอ่ย สีเหลืองได้ที่ยี่สิบคะแนนนะคะ ต่อไปทีมที่ได้อันดับที่สองก็คือทีมสีอะไรเอ่ย บอกคุณครูได้ไหมคะ อ่าสีฟ้าได้ทั้งหมดสิบห้าคะแนน แล้วอันดับที่สามล่ะคะ สี เขียวได้สิบคะแนนนะคะ สุดท้ายก็คือทีมอันดับที่ได้ลำดับที่สี่ก็คือทีมสี แดงนั่นเองนะคะ สีแดงได้คะแนนน้อยที่สุดเลย ก็คือได้ที่ห้าคะแนนเองนะคะ ต่อไปเรามาดูการแข่งขันว่ายน้ำกีฬาว่ายน้ำทุกประเภทเลย พอว่ายน้ำเสร็จเรานำเหรียญต่างๆมานะคะ มารวบรวมกันนะคะ สีแดงได้อะไรบ้างนะคะ สีแดงได้สองเหรียญทอง สองเหรียญเงิน แล้วก็สองเหรียญทองแดงนะคะ สีฟ้าได้หนึ่งเหรียญทอง สองเหรียญเงิน แล้วก็สามเหรียญทองแดง สีเขียวได้สามเหรียญทอง หนึ่งเหรียญเงิน หนึ่งเหรียญทองแดงนะคะ สีเหลือง หนึ่งเหรียญทอง หนึ่งเหรียญเงิน แล้วก็หนึ่งเหรียญทองแดงนะคะอ่ะเด็กๆมาดูนะคะว่า ครูกำหนดเงื่อนไขอะไรให้นะคะ ในการจัดอันดับของการแข่งขันกีฬานี้นะคะ ให้เราพิจารณาที่เหรียญทองก่อน นะคะ ถ้าเหรียญทองมากที่สุดกว่าเพื่อน เราไม่ต้องไปดูที่เหรียญเงินหรือเหรียญทองแดงเลยนะคะ เราให้สิทธิ์เหรียญทองเป็นอันดับที่หนึ่งก่อนนะคะ ถ้าจำนวนเหรียญทองมากที่สุด แสดงว่าสีนั้นได้เป็นอันดับที่หนึ่ง แต่ถ้าเมื่อไหร่เรามาดูแล้วจำนวนเหรียญทองมีจำนวนเท่ากันนะคะ จำนวนเหรียญทองมีจำนวนเท่ากัน ให้เราไปดูที่เหรียญเงิน เหรียญเงินของสีไหนมี มากกว่าได้เหรียญเงินมากกว่าทีมนั้น ถือว่าเป็นลำดับที่ เก่งหรือที่ชนะนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เหรียญเงินเท่ากัน เราก็ค่อยมาดูที่เหรียญทองแดงนะคะ อย่าลืมนะคะ เงื่อนไขที่กำหนดให้ก็คือ ให้ดูที่เหรียญทองก่อนนะคะ ถ้าเหรียญทองเยอะกว่า แสดงว่าเหรียญทองเป็นสีนั้นเป็นลำดับที่หนึ่ง ถ้าเมื่อไหร่เหรียญทองเท่ากันให้มาดูที่เหรียญเงิน ถ้าเหรียญเงินเยอะกว่าก็ให้ชนะนะคะ ถ้าเหรียญเงินเท่ากันอีกให้ไปดูที่เหรียญทองแดงนะคะ อ่าเรามาดูสิคะว่าเด็กๆจะเปรียบเทียบได้ไหมนะคะ อันดับที่หนึ่งนะคะครูจอยให้เป็นสีเขียวเป็นอันดับที่หนึ่ง เพราะอะไรเอ่ย เพราะว่าได้เหรียญทองเยอะที่สุดเลยก็คือที่สามเหรียญ นะคะ เห็นไหมคะ พอสีเขียวได้เหรียญทองเยอะ เราก็ไม่ต้องไปเทียบที่เหรียญเงินและเหรียญทองแดงแล้วนะคะเราเมื่อกี้เงื่อนไขของเราก็คือให้สิทธิ์เหรียญทองเยอะที่สุด สีเขียวมีเหรียญทองทั้งหมดสามเหรียญ เพราะฉะนั้นสีเขียวได้อันดับที่หนึ่งนะคะ ต่อไปสีอะไรเอ่ย สีแดงนะคะ ได้อันดับที่สอง นะคะ สีแดงได้อันดับที่สอง เพราะมีเหรียญทองทั้งหมด สองเหรียญทองนะคะ ต่อไปสีอะไรเอ่ย สีฟ้ามาเป็นอันดับที่สามใช่ไหมคะอ่าเด็กๆก็จะมองเห็นว่า ครูจอยทำไมสีฟ้าสีเหลืองมันมีหนึ่งเหรียญทองเท่ากัน แล้วทำไมสีฟ้าถึงได้เป็นลำดับที่สามล่ะคะจำเงื่อนไขเมื่อกี้ได้ใช่ไหมคะ ถ้าเหรียญทองเท่ากัน ให้เรามาดูที่เหรียญเงิน เด็กๆจะเห็นว่าเหรียญเงินของสีฟ้าเยอะกว่าสีเหลือง เพราะฉะนั้นสีฟ้าก็ได้เป็นอันดับที่สาม เพราะมีเหรียญทองหนึ่งเหรียญแล้วก็เหรียญเงินสองเหรียญนะคะ สุดท้ายก็คือสีเหลืองได้อันดับที่สี่ เพราะมีหนึ่งเหรียญทองและก็หนึ่งเหรียญเงินนะคะ อย่าลืมนะคะ เราดูเงื่อนไขนะคะในการที่จะเปรียบเทียบหรือการนำการเปรียบเทียบการจัดอันดับต่างๆไปใช้นะคะ เราจะมองดูที่เงื่อนไขหรือกติกาที่เรากำหนดขึ้นนะคะ อย่างเช่นว่าคะแนนที่ได้มากที่สุดเป็นอันดับที่หนึ่ง ถ้าเท่ากันให้เปรียบเทียบใน ตำแหน่งถัดไปนะคะ อย่างเช่นตำแหน่งเหรียญเมื่อกี้เหรียญทองเหรียญเงินแล้วก็เหรียญทองแดงนะคะ แล้วเราพบกันใหม่นะคะ ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ